กินข้าวค่ะ กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ได้ปลานึ่งมาจากครัวบ้านเพื่อนค่ะพี่น้องเบิง หน้าตาน่ากินน่ากินค่ะพี่น้องค่ะเบิง แจ่วบักพริกดิบค่ะพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบ ผักเยอะแยะเลย ผักลวกเยอะแยะค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งหมดนี่ 60 บาทค่ะพี่น้อง ถูกมาก แจ่วเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ผักบักเยอะบักแยะเลย ปลาก็ได้สองชิ้นบักเอฟเลยค่ะทุกคน อันนี้ต้มยำไข่ใส่เห็ดนางฟ้า ฝีมือคุณบัวค่ะ ฝีมือคุณบัวค่ะทุกคน มาค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวนำคุณบัว ต้มยำไข่ค่ะพี่น้อง <coughs> ต้มยำไข่ใส่เห็ดนางฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ กินนำคุณบัวค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ค่ะ สดฮ้อนๆ ไหมค่ะพี่น้องค่ะ ยำถืกค่ะ หอมหอม ซดน้ำต้มยำ จวดๆ ขอลุยนึ่งปลาก่อน แจ่วบักพริกดิบ ฝีมือน้องต้าวค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวเที่ยงยามบ่ายค่ะ ได้ไข่ด้วยนะพี่น้อง นึ่งปลาแล้วก็ได้ไข่ด้วย ได้ไข่ต้มด้วย แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาแจ่วออกก่อน แบบข้างนอก ผักลวก ผักเก็บอยู่บ้านแน่ๆ เลยนี่ กินอาหารครบห้าหมู่ <laughs> กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ตะเวนกินหมู่นั่นหมู่นี่ <laughs> ตั้งแต่หมู่หนึ่งฮอดหมู่ห้า มะเขือต้ม หม่องถืกใจคุณบัวก็คือได้กินผักนี่แหละ สุดยอดมาก มีเห็ดนางรมอยู่ ก็เลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดกินน้อ แกงก็บ่อยาก ก็เลยเอามาต้มยำใส่ไข่หน่วยหนึ่ง